กราบสบายดีพี่น้องปองปายสุคนมื้อนี้ก็ได้มาพบกับบ่าวคำผงบ้านนา จะพาพี่พาน้องมื้อนี้ ไปหาปูหาปลาอยู่ห้วยอยู่ห้องพี่น้อง อยู่แบบธรรมชาติบ้านนามื้อนี้เครื่องมือก็จะมีแบบมองพี่น้อง แล้วก็พายของบ่าวคำผงสิได้ไปหาปลาพี่น้องมื้อนี้ หาอยู่หากินแบบธรรมชาติบ้านนาเฮาพี่น้อง มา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  มาเบิ่งนำกันพี่น้องตอนนี้ก็ได้มา ฮอดห้วยเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ได้ฮอดน้ำซุยพี่น้องห้วยซุย มาเบิ่งธรรมชาติห้วยซุยก็สวยงามหลายพี่น้อง มาเบิ่งน้ำตอนนี้ก็บกขนาดว่าบกนี่ก็ยังกว้างอยู่ตอนนี้หั่น โอ้ยมาเบิ่งหลานน้อยก็ลิ้นโทรศัพท์อย่างเดียวขี่เรือ พี่น้องเอ้ยบ่ได้ย้านตกน้ำจักดีหลานน้อยก็ดี ตอนนี้ก็ได้อยู่ห้วยแล้วก็กำลังพายเรือ สิไปหาปูหาปลาอยู่ห้วยซุยบ้านเฮาส่วนห้วยซุยนี่ก็ น้ำจะไหลลงใส่อ่างน้ำซุยพี่น้อง เพราะว่าธรรมศาสตร์ห้วยซุยบ้านเฮานี่ตก ตอนเช้ามาบรรดาพี่ๆน้องๆเฮาก็ลงหาอยู่หากินอยู่นี่พี่น้อง บรรดาชาวบ้านเฮาก็ได้หาปูหาปลา เต็มไปด้วยทรัพย์ในดินสินในน้ำบ่ว่าปูปลานาน้ำพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากิน ส่วนหลวงหลายก็จะเป็นปลากระบอกบ้านเฮาหลายพี่น้องช่วงนี้ตกช่วงเดือนสิบเอ็ดแล้ว ปลาขึ้นและมื้อนี้บ่าวคำผงกับหลานน้อยท้าวตะวัน จะได้มาหาอยู่หากินในห้วยนี่ มาใส่มองมื้อนี้พี่น้อง โอ้ถึกแล้วพี่น้อง ถึกแล้วนี่นี่ โอ้ตึ หลายถึกหลายปลากระบอก ปลากระบอกปลากระบอก หลายพี่น้อง หลายถึกหลาย หลายถึกหลาย โอ้มานเด้อนี่นี่เด้อดอนตัวนี้ มาฮอดบ่อนนี้ก็เลิกน้ำนี่ อ้าตัวประมาณ ไม้สังไพลำหนึ่งยัก
หมดปลาแถวนี้
สุดพุ่นแหละความเลิกนะคันแม่นคานี่ก็เอาบ่ได้เลยมองนี่ ถ่ายแล้วบ่
อืม
ถ่ายจิตแจ้งนะอยู่ตีนี่นะถ่าย
อืม
ตีมันก็ข้ามหัวกูปลาปลาถึกแล้วแล้วถึกแล้วแล้วถึกแล้วพี่น้องเอ้ยแล้วถึกแล้วหยุดก่อนละ
อืม กดละ
ขาไปสังอันนี้ฮะทั้งถึกปลาทั้งขาอีกขาเร็วขาเร็วอ่ายังเร็วปลายังอันนี้ฮะโอ้ตุ๊ปูนปูนเบิดบานขาดเบิดมองคอยบานโอ้ขากระกระดอแท้บานเสร็จแล้วบานหยุดก่อนละ
ถ่ายแล้วหนึ่งสองสาม
ถึกแล้ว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 ถึกปะคอแล้วถึกปะคอแล้วแล้วถึกแล้วถึกแล้วเบิ่งปลานี่พี่น้องหลายเติบมีแต่ปลากระบอกบัดนี้แหละเฮาก็สิได้เมื่อเลยบัดนี้พี่น้องคลิปมาฮอดนี่จะได้จบลงซ้ำนี่พี่น้องสบายดี